จ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนพากินอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ พาในช่วงพาแซ่บ มื้อนี้ฝนได้ปูไข่แล้วจ้ะ ปูไข่ทุกตัวเลย มีอยู่สี่ตัวใหญ่ๆจ้ะ ใหญ่แบบเท่าฝ่ามือเลยนะ ใหญ่อีหลีจ้ะ แล้วก็เพิ่นก็แกะฝนเบิ่งทุกตัวเนาะจ้ะว่าไข่ อันนี้ต้องมีคนถามว่าโลเท่าไหร่นะจ๊ะ ฝนบ่ได้อยากนั่นนะ แต่ว่าต้องมีคนถามว่าโลจักบาท สิไปซื้อกินประมาณเนี้ย อันนี้โลละ600จ้ะ โลละ600 ฝนขอแกะเลย พากินเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวยกโซ่ก่อนกินจักหน่อยก่อนนะจ๊ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปกัน <laughs> ตัวใหญ่ แกะเลยจ้ะ มื้อนี้ฝนได้ดอกไม้สวยๆมาล่อพร้อมเลยจ้ะ <laughs> จะได้แบบเบิ่งแต่หน้าฝนก็บ่เบื่อเนาะ เบิ่งดอกไม้ไปนำประมาณเนี้ยจ้ะ หน้าฝนมันจืดแล้วก็ดอกไม้สิได้แบบซอยให้เบิ่งแบบไม่จืดจาง โอ้ย ฝนขอไปเอาซ้อนน้อยกัน หายตัวไปกันแป๊บนึง เดี๋ยวมา <laughs> ได้มาแล้วจ้ะ มื้อนี้กินแบบสะใจนะจ๊ะ บ่มีว่าสิหนีกลางคัน ไข่ทั้งในจ้ะ น้ำลายไหล น้ำลายไหล กินไข่ก่อนนะจ๊ะ ของมัก เอาฝนตักน้ำจิ้มราดลงไปในนี่เลย นี่ ราดลงไป ต้องมีคนน้ำลายไหลกับฝนมั่งละมา ไข่ปูจ้ะ ข้างๆมุมๆมันก็มีไข่ได้นะ แซ่บจ้ะ น้ำจิ้มนี่ฝนตำเองแซ่บ แซ่บขนาดจ้ะ แบบบ่เสียดายเงินเลยจ้ะแบบแซ่บ คันซื้อมาแล้วมันบ่แซ่บเสียดายเงินนะจ้ะ จกในโตมันต่อ <laughs> ผู้ใดว่าหน้าฝนจืดกระเบื้องอันดอกไม้แล้วจ้ะ ดอกไม้สวยวันนี้ <laughs> ฝนไปตลาดตอนเช้าจ้ะแล้วก็ ซื้อมาพร้อมเห็นมันสวยดี เอามาไว้ให้เบิ่ง เอาน้ำจิ้มลงไปในเนี่ย มันมีไข่ในเนี่ยจ้ะ กามใหญ่ๆ เสียงดูด <laughs> เอ้ย โอ้ มีแต่เนื้อจ้ะเนื้อขาวๆ เสียงดูดจุบๆจับๆ อันนี้กุนเชียงมันจ้ะ น้ำจิ้มราด อร่อยมาก เฮีย วันนี้มือกะ สิเลอะคือเก่า บ่มีมือใดว่าฝนกินแล้วมือฝนสิบ่เปื้อน จกกินเนื้อจ้ะ จุ่มน้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บจ้ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มฝนเฮ็ดเอง น้ำย่อย อ่ะ น้ำเด่นใส่หน้า <laughs> จุ่ม คือแลบลิ้นออกยาวแหละ เนื้อกุนเชียงจ้ะ ขามันออก <laughs> แล้วฝนจะกินจั่งใด จุ่มมือเทียเนาะจ้ะ อร่อย ฝนเอิ้นไปเนี่ย <laughs> ฝนคาแต่ตื่นเต้นปู ปูใหญ่ มาเลยจ้ะ กินพร้อมกัน กินปูกับฝน แซ่บหลายจนลืมเอิ้นหมู่ <laughs> ผมเคียง มื้อนี้ต้องขออภัยด้วยจ้ะ เสียงดูด ฝนดูดปู ลูกเบื้อง ให้เบิ่งข้างๆใหญ่คือจังกระต่ายวะ <laughs> กระต่ายเฒ่า กระต่ายเฒ่าใหญ่แครอท ฝนกินกล้ามมันกัน บ่ได้ซื้อแนวอันนั้นมาจ้ะ อันนี้ก็น้อยโพด เอิ้นว่าแนวหยังนะ แนวเปิดกล้ามปูแม่จ้ะ ตัดคือจัง ตัดบ่ได้ <laughs> มันแข็ง มันบ่คือปูอันนั้นนะจ๊ะ เอาแขวเลย ง่ายสุด <laughs> เนื้อกล้ามจ้ะ เดี๋ยวฟันแทนฝนบ่ <laughs> แซ่บแซ่บ แขวคือเก่าแล้วจ้ะ <laughs> ดูดิ มีคนเสียวฟันแทนฝนอยู่เนาะ บ่ได้กินง่าย เนื้อแน่นดีจ้ะ ปูมันบ่ได้สดแบบย่างๆเลยจ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาจั่งใดบ่รู้ รสชาติมันยังเป็นปูแบบเนื้อที่สดอร่อยอยู่ อันนี้เดี๋ยวกำไปกินทีหลัง คนอยากแกะ คนอยากแกะกินมันอีก ขอแกะกินมันก่อนนะจ๊ะ อันนี้มีแต่มันมันเลยจ้ะเนี่ย มันออกมา ฝนให้เบิ่งก่อนเลย ลุ้น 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 ฝนน่ะลุ้น โอ้โห แดงๆ เลยจ้ะ ปาดที่เถอะ ดูดนิ้ว เอาน้ำจิ้มราดลงไปในนี่ เอาแบบราดแบบชุ่มฉ่ำไปเลยจ้ะ ตั้งอกตั้งใจกินว่ะ มันแซ่บ หมด กินไข่มันอีกกันจ้ะ ไข่มันอยู่เนี่ย แซ่บจ้ะ อร่อย อร่อย ไข่มันมันนะคะ อุ้ย กุนเชียงจ้ะ จุ่มลงไป เผ็ดจ้ะ เผ็ดน้ำจิ้ม อุ้ย หยามือ มือเลอะเทอะจ้ะ เปื้อนเบิดฝน บ่มีหม่องดี <laughs> บางคนสิทวงฝนแน่นอน นั่นบ่หมูกระทะไปได้เด้ <laughs> เดี๋ยวนะจ๊ะมื้ออื่นจัดให้เลยหมูกระทะนะจ๊ะ มื้อนี้คิดอยากปู อยากหลายอะจ้ะ แขวแล้ว <laughs> ฝนบ่ค่อยอยากกินกล้ามให้เบิ่งดอกจ้ะฝนได้ใส่แขว เดี๋ยวหลายคนสิเสียวฟันแทนฝนนะ แต่ว่าเปลือกไม่ได้แข็งเนาะเปลือกมันอ่อนๆจากกรอบๆกลาง แต่เนื้อกล้ามมันแซ่บๆเลยล่ะจ้ะ กัดอีกแล้ว เอากล้ามมันแงะขึ้นมา อันนี้เป็นที่แงะอย่างดีจ้ะ แซ่บๆ เนี่ย ขาวจนพุน รู้จักคำว่าขาวจนพุนป่ะจ๊ะ มันจะคล้ายๆว่าขาวจั๊วะประมาณนั้นนะ ขาวจั๊วะเลยประมาณนั้นจ้ะ อันนี้เนื้อ เนื้อเป็นแผลๆ เนื้ออีกระปู อีกระปู ม่วนจ้ะ คันได้กินปูกินอย่างที่มันได้แท้ๆ ได้แกะได้งัดเนี่ย กินผู้เดียวก็ม่วน แฮ่งได้นั่งกินเบิ่งหนังแฮ่งคักเลยจ้ะ อาทิตย์โทเวลาฝน คือไปไกลจ้ะ นะฝนแกะกินไข่ให้เบิ่งกันนะ เราจะมากินเนื้อทีหลัง มื้อนี้มาหาอยากมาหาเพราะว่าเป็นปูไข่นะจ๊ะ เอาไข่ปูมาโซ <laughs> มือสน ก็ต้องพากินไข่ก่อน กินเนื้อเดี๋ยวฝนไปเล็มทีหลัง เว้าไทยปกลาวปกปก ตัวนี้เลยจ้ะ อึ๊บ มา ใช้ได้จ้ะ ใช้ได้ ไข่บอสีส้มเนาะตัวเนี้ย ไข่ออกเหลืองๆ แต่มันก็แซ่บคือกันจ้ะ เนี่ย มันไข่ ไข่ฝนโดด ไข่โดด ไข่โดด มีความสุขจ้ะ ได้กินแนวแซ่บ ได้กินของแซ่บ ตอนนี้ฝนก็คืออยากส้มตำปลาร้าด้วยกันนะจ๊ะ อยากไปเบิด อยากกินทุกอย่าง โอ้ยตาย จุ่มน้ำจิ้ม แบบ ชุ่มฉ่ำ โอ้ยเหีย เดี๋ยวฝนไปแล้วนะจ๊ะ ยังอีกสองตัวอยู่ เวลามันโดนโพดจ้ะ เดี๋ยวเบื่อฝน <laughs> ตอนนี้กันยาวแล้วฝนเด้อ เล็ม <laughs> จะไปก็ว่าไป ฝนไปแล้วจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่สนับสนุน แล้วก็เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ๊ะ คลิปนี้ฝนขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ